วันที่5แล้วนะคะ วันที่5แล้วค่ะทุกคน ใช้เวลา1ชั่วโมง27นาที432แคลอรี่ ภารกิจสำเร็จ ปิดเครื่อง ถอดปลั๊ก แล้วก็ วิธีการเก็บเครื่องนี้ นะคะ โยกขึ้น ปกติแล้วมันจะสปริงขึ้นได้เองเลย สงสัยเครื่องนี้ <laughs> จะ ไม่ค่อยสบายก็เลย ต้องใช้แรงเราดันขึ้น ดื่มน้ำ ดื่มน้ำ ฝากร้านกาแฟพี่สาวด้วยนะคะทุกคนอยู่ปากซอยลาดพร้าววังหิน 43 นะจ๊ะ ร้าน Apple Cafe ร้านกาแฟของพี่สาวนะคะ วางน้ำแล้วก็ วันนี้ ไหนๆก็มาทักทายคุณเพื่อนนะคะก็จะ รับลม ยืนรับลมมาทุกคน ภารกิจ เดินออกกำลังกายให้ได้21วันแบบต่อเนื่องนะคะเป็นการ อยากจะเปลี่ยนนิสัยของตัวเองที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานาน เนาะถ้าใครที่ติดตาม Apple มาตั้งแต่ต้นก็จะรู้ที่มาที่ไปนะคะว่าทำไมถึงทำ กฎ21วันกับการเดินออกกำลังกาย <laughs> ถ้าใครดูไม่ทันก็ไปย้อนหลังดู day 1 ได้นะคะวันที่1เนาะ ก็ได้ทำ คลิปบอกไปว่าเพราะอะไรนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ เรามาพบกันแล้วเราก็จะมีสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง กับ หัวข้อที่ได้โพสต์ไปก็คือ เรา ทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนนิสัยที่ดีให้กับตัวเองได้ นะจ๊ะ <laughs> เราสามารถที่จะเปลี่ยนนิสัยที่ดีให้กับตัวเราได้ สมมุติว่าเราชอบอะไรเราปรารถนาสิ่งใด เราอยากจะได้สิ่งใด เราอยากจะมีสิ่งใด เราอยากจะเป็นสิ่งใด เอาง่ายๆก็คือสิ่งที่เรา ต้องการเนาะภาษาพูดนะคะ ทุกคนภาษาพูดก็คือสิ่งที่เราต้องการ เราสามารถที่จะสร้างให้เป็นจริงได้ด้วยการใช้พลังจิต พลังจิต หรือบางคนอาจจะเรียกว่าพลังความคิด หรือ ผู้ที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนอย่างบิลเกตและวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยก็คือใช้คำว่าการโฟกัส การโฟกัสจ้าทุกคน เราสามารถที่จะใช้กับสิ่งที่เราปรารถนาได้ทุกเรื่อง ได้ทุกเรื่องจริงๆค่ะ ก็คือ อย่างเพจ Apple พารวย Apple พารวยก็ หลังจากที่เรา ใช้ชีวิตแบบทั้งผิดทั้งถูกมานะคะทุกคนแล้วเรารู้ว่าช่วงเวลาที่เราใช้ ชีวิตที่ผิดเนี่ยมันคือ ความคิดเรามันแบบว่าโอนเอ็นไปกับผู้คนที่เข้ามาในชีวิตเรา หรือว่าปัจจัยต่างๆที่สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยสามารถส่งผลไปให้ความคิดเรามันสเปะสปะพอความคิดเราสเปะสปะก็จะทำให้เราคิดผิด คิดผิดก็จะนำไปสู่การลงมือทำที่ผิด และถ้าเราคิดถูก ผลลัพธ์มันก็จะไปแบบในทางที่ดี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 ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะร่ำรวยอยากจะมีเงิน คำสอน มีคำสอนหนึ่งนะคะที่บอกว่า ไม่ต้องไปประหยัดก็คือให้ใช้จ่ายออกไป แต่ให้เราเปลี่ยนเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้น เปลี่ยนเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะ เหมือนกับคิดการใหญ่ คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก คิดใหญ่ไม่คิดเล็กใช่ไหมคะทุกคนก็ การคิดใหญ่ก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเกิด พลังจิตพลังความคิดแล้วก็การโฟกัสไปในสิ่งที่มันใหญ่ขึ้นอย่างเช่นการสร้างรายได้ที่มากขึ้น แล้วเราก็จะคิดหาวิธีว่าแล้วเราจะทำอย่างไรให้เรามีรายได้ที่มากขึ้นอันนี้ก็คือ อันนี้เหมาะสำหรับคนรวยนะคะเพราะว่าการที่ใช้จ่ายเงินออกไปจำนวนมากหรือการไม่ประหยัดเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ รวยอยู่แล้ว มีเงินเหลือกินเหลือใช้แล้วก็ไม่มีหนี้มีสินนะคะแต่ในส่วนที่เป็นของเราเองนะคะ เราเนี่ย ควรจะทำเหมือนเศรษฐีที่เราเคยเห็นก็คือประหยัดนะคะทุกคนประหยัดในที่นี้หมายถึง กินก็ไม่ต้องไปกินแพงนะคะกินแค่ให้อิ่ม การช้อปปิ้งการซื้อของใช้การซื้อเสื้อผ้าก็ ซื้อ เท่าที่เราใส่ได้เหมาะสมกับหน้าที่การงานของเราแล้วก็ ที่มันใส่ได้ประมาณนี้ไม่ต้องไปซื้อแบรนด์เนมไม่ต้องไปซื้อของแพงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน สำหรับ อันนี้สำหรับเรานะเราไม่ได้มีเงินเยอะหรือว่าเรามีภาระหนี้สินครอบครัว เรามีภาระหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยเรา ควรใช้วิธีนี้ควรใช้วิธีนี้นะคะทุกคน แต่ มาบอกสิ่งหนึ่งที่วันนี้ Apple ได้ตื่นรู้แบบจริงๆเลยแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้กับคุณเพื่อนที่เรามีเป้าหมายเดียวกันคือเราอยากจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินแล้วเราก็สามารถที่จะ ทำงานที่ไหนก็ได้ให้เงินมันทำงานอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อเราจะได้ ไป เจอสิ่งใหม่ๆไปสถานที่ใหม่ๆในแบบที่เราชอบนะคะทุกคนก็คือการท่องเที่ยวนั่นแหละเนาะ ก็คือการท่องเที่ยวขอวางก่อนนะคะ ทีนี้ ทำแบบไหน คำว่าตื่นรู้ในที่นี้ก็คือ ทำสองอย่างคู่กันไปเลย ทำสองอย่างคู่กันไปเลยคือคิดใหญ่คิดแบบว่าอะไรที่ได้เงินที่เป็นอาชีพสุจริตไม่ผิดกฎหมายนะคะเห็นคนไหนที่เขาแบบประสบความสำเร็จในไลฟ์สไตล์ก็คือการใช้ชีวิตที่เราชอบที่เขาสามารถสร้างรายได้ได้เขาทำงานแบบไหนเขาทำธุรกิจแบบไหนเขาทำเงินแบบไหนเราก็เอาตัวเราเองไปเรียนรู้ก็คือการมีเป้าหมายที่ใหญ่ การมีเป้าหมายที่ใหญ่เช่น Apple อยากมีเงิน20ล้าน อยากจะมีเงินแบบว่านอนนิ่งๆในบัญชี20ล้านใช่ไหมคะ เราก็ ไปเรียนรู้ จากคนเก่งๆตั้งเป้าหมายใหญ่ๆไปเลยคิดใหญ่ไปเลยอยากมี20ล้านนะคะแน่นอนถ้าเราคิดแล้วเราก็ต้องหาวิธีทำมันให้เกิด ความสำเร็จก็คืออย่างเช่นอาจารย์ที่สอนความสำเร็จหลายๆคนใช้คำว่าจักรวาลจะส่ง วิธีการมันเป็นหน้าที่ของจักรวาลที่จะ เอา เขาเรียกว่า ก็เหมือน ให้เรามีไอเดียดีๆในการที่จะสร้างรายได้20ล้านบาทนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ คิดใหญ่ การคิดใหญ่แล้วก็การลงมือทำเลยเวลาเรามีเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในการทำงานเป้าหมายในการใช้จ่ายเงินเป้าหมายในการเก็บเงินอะไรใดๆเหล่านี้นะคะคิดใหญ่ๆไปเลย20ล้าน <laughs> ก็พูดแบบไม่ต้องอายเราก็พูดว่าเฮ้ยเราต้องมีเงิน20ล้านแน่นอนมั่นใจ แล้วก็ มีความสุขนะคะไม่ต้องไปเครียดกับชีวิตอะไรมากก็คือโฟกัสเฉพาะเรื่องนี้ และ ในความเป็นจริงก็คือในตอนนี้เราไม่ได้มีเงินมากมายใช่ไหมคะทุกคนเราก็ต้องประหยัด เราก็ต้องประหยัด ประหยัดในที่นี้คืออะไร คือ มีเงิน 1,000 ก็ต้องใช้500หรือใช้ต่ำกว่า 1,000 ถ้าเรามีเงิน 1,000 เราไปใช้ 2,000 เราไปใช้ 10,000 มันผิด มันผิดหรือว่าการไป ซื้อของที่รูดบัตรเครดิตหรือเอาเงินอนาคตไปกู้ไปยืมเงินคนอื่นไปกู้ยืมเงินธนาคารหรือการไปเอาเงินอนาคตที่มัน มาใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่ได้เป็นการลงทุนเพื่อต่อยอดเงินอะไรใดๆเนี่ยมันคือวิธีที่ผิดนะคะมันยิ่งทำให้เราเนี่ย เงินติดลบติดลบติดลบไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีความสุขพอไม่มีความสุข พอเราไม่มีความสุข สิ่งต่างๆกระบวนการความคิดมันจะผิดเพี้ยนค่ะทุกคน วันนี้มาเล่าแบบว่าเล่าจากประสบการณ์ตรงเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีความสุขแล้วเราไปโฟกัส เรื่องนั้นนะเช่น เราไม่มีเงินไม่มีเงินเราก็ไม่มีความสุขเราพอเราไม่มีความสุขเวลาได้เงินมาบางคนก็อาจจะบอกว่าให้รางวัลตัวเอง ไปกินไปเที่ยวไปซื้อของ เงินหมดใช้เงินจนเงินหมดแล้วก็กลับมาไม่มีความสุขฉะนั้นเวลาเราไม่มีความสุขนะคะกระบวนการ ทางความคิดเรามันจะผิดเพี้ยนไปหมดนั่นเองนะคะทุกคน เราก็เลย มาเล่าให้ฟังเนาะซึ่ง วิธีที่ถูกที่ Apple ใช้กับตัวเองเราได้ผลก็คือมีความสุขแล้วก็ ให้เรารู้เลยนะคะว่าสิ่งที่เราปรารถนาอย่าง Apple ปรารถนา20 ล้านเนี่ยยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นเพราะเรารู้แล้วว่า20 ล้านจะมายังไง เรา ประหยัดบวกกับเรามีเป้าหมายที่ใหญ่ <laughs> เราทำสองอย่างคู่กันไปเลยนะคะเราทำสองอย่างคู่กันไปเลยแล้วรอดูว่า20 ล้านจะมาเมื่อไหร่ <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคนก็มาเล่าแบบสนุกสนุกมาเล่าแบบสนุกสนุกแล้วก็ให้รู้ว่าสิ่งที่พวกเราคิดเนี่ยมันเป็นไปได้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงแน่นอนนะคะฉะนั้น ให้เราเนี่ย คิดแต่ถึงสิ่งดีๆแล้วก็ มีความสุข เท่านี้แหละค่ะทุกคน เรื่องของคนอื่นตัดออกไป นะคะ คิดให้เราเป็นสุขแล้วก็พูดสิ่งดีๆมีคำพูดที่ดีกับคนอื่นนะคะเอาตัวเราเองเนี่ยไป รับชมไปฟังคนที่เราชื่นชอบแนวคิดหรือว่าชื่นชอบ การพูดการสื่อสารหรือการลงมือทำของเขา แล้วเราก็จะ แบบมีไอดอลมีตัวอย่างว่าอ๋อ คนคิดดีเป็นแบบนี้คนพูดดีเป็นแบบนี้คนที่ลงมือทำดีแล้วก็ถูกทางเป็นแบบนี้ เอาตัวเราไปสิงอยู่กับคนแบบนั้นก็คือไปเรียนรู้จากคนที่เราชื่นชอบ แล้ว กฎแห่งแรงดึงดูดคือ สิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราชื่นชอบก็จะเข้ามาในชีวิตเรา อะไรที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปดูนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นไม่ต้องแบบไปทำคลิปว่าคนอื่นนะอันนี้คือสิ่งที่ Apple ชอบนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ชอบอะไรเราไม่ต้องไปคอมเมนต์ว่าคนอื่นเราก็ไม่ต้องไปทำคลิปว่าคนอื่น แต่ ให้เราไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปเกี่ยวข้องไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลย เราชอบแบบไหนเราเอาตัวเราไปดู ไปคอมเมนต์ดีๆไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ คนที่ เราคิดว่าเขาทำดีอ่ะทุกคนใช่ไหม เราคิดว่าเขาทำดีแล้วก็เราดูเขาแล้วเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปกดไลค์กดคอมเมนต์อะไรต่างๆให้เขาประมาณนี้นะคะแล้วชีวิตเรา ความคิดเราก็จะมีแต่ความสุขทุกคนวันนี้มาเล่าเรื่องนี้นะคะเพราะว่า ก็ มีหลายๆคนเนาะที่ Apple เห็นแล้ว Apple แบบ โห มันใช่เลย เขาจะโฟกัสแค่ความสุขเขาจะไม่ไปแบบว่า ไปพูดวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าเอาความคิดเขาเนี่ยไปคิดในทางลบเลยเขาจะแบบว่าพูดสิ่งที่มันเป็นความสุขสีหน้าคำพูดรอยยิ้มอะไรต่างๆมันออกมามันก็มีความสุขใช่ไหมคะทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กฎแรงดึงดูดหรือ คนที่พลังงานเดียวกันที่เขาพร้อมที่จะสนับสนุนคนที่มีพลังงานบวกพลังงานดีเนี่ยได้มาเจอกันเขาก็จะมอบสิ่งดีๆให้กัน เงินก็เช่นกันเงินก็จะชอบพลังงานดีถ้าเรามีพลังงานที่ดีให้กับคนอื่นโดยเฉพาะ ปัจจุบันนี้ Apple เชื่อว่าคนที่มาไลฟ์สดคนที่มาทำคลิปทุกคนไม่ได้มาทำเพื่ออยากจะสร้างตัวตนแบบว่าอยากจะมาอวดมาขิงหรืออะไรคำศัพท์ที่เขาพูดใช่ไหมคือมาขิง <laughs> ไม่ได้อยากจะมาขิงตัวเองนะคะทุกคนแต่ทุกคนต้องการ สร้างรายได้ ฉะนั้น เรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ส่งพลังงานดีไปให้คนอื่นนะ ส่งพลังงานดีไปให้คนอื่น ใครที่คอมเมนต์น่ารัก ใครที่มีแบบว่ามีการสื่อสาร มีการสอนแบบเป็นวิชาความรู้แบบฟรีๆ เราก็ไปกดติดตามเขาไปรับชมว่าเขาทำยังไง เขามีแนวคิดอะไรยังไง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และส่วนตัว Apple วันนี้ กับการเดินออกกำลังกาย วันที่ 5 แล้วสำเร็จนะคะ พบกันใหม่ติดตามกันต่อไป <laughs> ว่าจะทำได้ต่อเนื่อง 21 วันหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังมีความทุกข์อยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็ Apple เชื่อว่าหากเรามีพลังงานที่ดีเราเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะทำสิ่งดีๆได้ แน่นอนเราทุกคนทำได้ สำหรับใครที่มีความสุขอยู่แล้วนะคะ ก็ ส่งความสุขออกไปให้แก่กันเป็นพลังงานดี ดึงดูดมาหากัน กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กันตลอดไป บ๊ายบายค่ะทุกคน พบกันใหม่นะจ๊ะ